แนะนำ5มือถือนะผมในงบประมาณ 10,000 บาทนั่นเองนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งจะมีรุ่นอะไรกันบ้างเนาะก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
เอาแล้วผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมือถือกันนั่นเองนะผมซึ่งในวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะผม ก็เป็นอะไรที่เร็วมากเลยนะผมนะแป๊บเดียวก็เดือนพฤศจิแล้วนะครับก็จะปีใหม่กันแล้วเนาะโอเคซึ่งแน่นอนนะครับในงบ 10,000 บาทเนี่ยก็จะยังมีรุ่นที่แบบว่าคือมันก็ไม่ได้มีรุ่นอัปเดตอะไรเยอะแยะสักเท่าไหร่นะผมแต่ว่าก็เป็นรุ่นที่ยังน่าใช้กันอยู่เหมือนเดิมเลยนะผมโอเคอ่ะเราไปเริ่มอันดับที่1กันเลยดีกว่าเนาะไป โอเคผมสำหรับรุ่นแรกเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็น iQOO Z10 นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.77 นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 1080 นั่นเองในเรื่องของชนิดเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็น AMOLED นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate หน้าจออยู่ที่ 120 Hz นั่นเองนะผมแล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 5,000 nits เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักเนาะตัวนี้อยู่ที่ 199 กรัมนั่นเองในเรื่องของ OS เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android 15 ครอบด้วย Funtouch OS 15 CPU เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Snapdragon 8s Gen 3 เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ์ดจอเนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Adreno 810 Micro SD card เนี่ยรุ่นนี้น่าเสียดายเนาะไม่สามารถใส่ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องเนี่ยความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะผมแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด 32 ล้านนั่นเองในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ 4K 30นะผมแล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้างานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full HD 30 นั่นเองในเรื่องของรูแจ็คเนี่ยไม่มีเนาะแล้วก็ในเรื่องของตัวบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 5.2 5.4 นะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 7,300 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ 90 วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ในเรื่องราคานะตัวนี้ในแรม 12 กิกความจุ 256 กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ 9,360 บาทนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยสามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะผม แล้วก็รุ่นที่2นะผมรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว Poco X7 Pro นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอนั้นอยู่ที่ 6.67 นิ้วนั่นเองส่วนตัวความละเอียดหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 1.5K นั่นเองนะผมแล้วก็ชนิดเนี่ยจะเป็น AMOLED นะครับ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ส่วนความสว่างเนี่ยอยู่ที่ 3,200 nits เลยนะผมแล้วก็เรื่อง IP rating เนี่ยจะเป็น IP68 และ IP69 ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 195 กรัมนะผมแล้วก็ในเรื่องของ Android เนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็น Android 15 นั่นเองส่วนตัวครอบนะผมจะเป็น Hyper OS 2 นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องของ CPU นะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Dimensity 8400 Ultra นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali G720 MC7 ส่วนตัว SD card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้เนาะแล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องเนี่ยความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับแล้วก็ Ultra Wide 8 ล้านนะผมแล้วก็ในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 4K 60 frame rate เลยนะผมแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด 20 ล้านนะครับส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ Full HD 30 เท่านั้นนะครับส่วนตัวรูแจ็คเนี่ยไม่มีเนาะแล้วก็ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงสเตอริโอ บลูทูธรุ่นนี้เนี่ยรุ่นนี้จะเป็นเวอร์ชัน5.4 แล้วก็ 6.0 เลยนะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่เนาะอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 90 วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ในเรื่องราคาของรุ่นนี้นะ ตัวแรม 12 กิกความจุ 512 กิกเลยเนี่ยอยู่ที่ 1791 บาทนั่นเองนะผม ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยสามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะผมนะโอเคครับผมรุ่นถัดไปเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็นตัว Infinix GT 30 Pro นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอนะอยู่ที่ 6.78 นิ้วกันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 1.5K ส่วนตัว refresh rate หน้าจอเนี่ยให้ไปถึง 144 Hz เลยนะครับชนิดหน้าจอรุ่นนี้ก็จะเป็น AMOLED นะผมแล้วก็ความสว่างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 4,500 nits กันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็รุ่นนี้นะครับ IP rating เนี่ยจะเป็น IP64 ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 189 กรัมนะผมแล้วก็ในเรื่องของ SD card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้เนาะส่วนกล้องเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลนั่นเองในเรื่องของเลนส์ ultra wide เนี่ยความละเอียด 8 ล้านนะผมแล้วก็ตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 60 frame rate กันเลยทีเดียวนะผมส่วนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลเนาะแล้วก็ตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 4K 30 frame rate นะแล้วก็ในเรื่องของลำโพงเป็นลำโพงคู่นะผมรูแจ็คไม่มีนะครับส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้นะผมอยู่ที่ 5,500 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์กันเลยทีเดียวเนาะโอเคมาถึงในเรื่องราคากันเลยดีกว่านะครับตัวนี้ในแรม8กิกความจุเนี่ย256กิกะไบต์กันเลยทีเดียวเนาะราคาเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 8,999 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยสามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยแล้วก็ในรุ่นถัดไปเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็นตัว Samsung Galaxy A36 นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอนะอยู่ที่ 6.7 นิ้วนั่นเองนะผมแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจออยู่ที่ Full HD Plus เนาะส่วนชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น Super AMOLED นั่นเองมาพร้อมกับ refresh rate หน้าจอที่ 120 Hz แล้วก็ความสว่างเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 1,900 nits เลยนะครับ IP rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น IP67 ส่วนตัวน้ำหนักตัวเครื่องเนาะอยู่ที่ 195 กรัม แล้วก็ระบบปฏิบัติการเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็น Android 15 ครอบด้วย One UI เวอร์ชัน7 นั่นเอง ในเรื่องของ CPU เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Snapdragon 6 Gen 3 นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 710 ในเรื่องของ SD card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้เนาะส่วนกล้องเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านนะผม ultra wide 8 ล้าน แล้วก็ macro 5 ล้านพิกเซลนะส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยรุ่นนี้นะผมอยู่ที่ 4K 30 frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวความละเอียดกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 12 ล้านนั่นเอง ในเรื่องลำโพงเนาะจะเป็นลำโพงสเตอริโอนะครับรูแจ็คไม่มีบลูทูธเนี่ย 5.4 แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์นั่นเอง ในเรื่องของราคานะ ตัวนี้ในแรม8กิกความจุ 128 อยู่ที่ 1,169 บาทนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจนะ สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะผมที่มุมล่างซ้ายนั่นเอง โอเคผมสำหรับรุ่นที่ 5 เนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็น Oppo Reno 14 นั่นเองนะผมรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอนั้นอยู่ที่ 6.57 นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะเป็นตัว Full HD Plus นั่นเอง Refresh rate หน้าจอเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 120 Hz แล้วก็ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะครับความสว่างหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 1,400 nits เลยนะผมแล้วก็ IP rating เนาะจะเป็น IP68 และ IP69 ส่วนตัวน้ำหนักเครื่องเนาะอยู่ที่ 180 กรัมนั่นเอง ในเรื่องของ OS เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android 15 นะผมครอบด้วย Color OS เวอร์ชัน15 CPU เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Snapdragon 6 Gen 1 นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno 710 รุ่นนี้สามารถใส่ micro SD card ได้นะ ส่วนกล้องเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านเนาะแล้วก็ Ultra Wide 8 ล้าน macro อีก 2 ล้านพิกเซล แล้วก็ในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ 4K 30 frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด 32 ล้านเนาะแล้วก็ตัวงานวิดีโอเนี่ยจะเป็นตัว Full HD 30 นั่นเอง ในเรื่องของตัวลำโพงเนี่ยจะเป็นลำโพงคู่นะครับรูแจ็คไม่มีเนาะส่วนบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน5.1 แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่เนาะตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ 45 วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ในเรื่องราคานะตัวนี้เนี่ยแรม8กิกความจุ256กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ 9,449 บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะผมนะ โอเคผมก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดเนี่ยหรือว่าเสียงมันเปลี่ยนไปนะผมก็แน่นอนนะครับอันนี้ลองใช้ไมค์ตัวใหม่ดูนะผมก็เสียงก็ประมาณนี้เลยนะผมโอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายผม